สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เป็นการสาธิตวิธีการนวดบ่าและไหล่ด้วยตนเอง โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ การนวดบ่า หากเริ่มนวดที่บ่าซ้าย เราจะใช้มือขวาในการนวด โดยใช้นิ้วทั้ง 4 กดที่แนวบ่า ลงน้ำหนักไปที่อุ้งนิ้วทั้ง 4 เริ่มนวดจากบริเวณต้นคอไปยังหัวไหล่ช้าๆ และค่อยๆนวดกลับไปยังต้นคอค่ะ ทำซ้ำอีกครั้ง โดยเริ่มนวดจากบริเวณต้นคอ เรื่อยไปจนถึงหัวไหล่ และนวดย้อนกลับขึ้นมาที่ต้นคออีกครั้งค่ะ สลับใช้มือซ้ายเพื่อนวดบ่าขวา ใช้อุ้งนิ้วทั้ง 4 ลงน้ำหนักนวดที่แนวบ่า จากบริเวณต้นคอไปยังหัวไหล่ ช้าๆ และนวดย้อนกลับขึ้นมาที่ต้นคอค่ะ ทำซ้ำอีกครั้ง โดยเริ่มนวดจากบริเวณต้นคอ เรื่อยไปจนถึงหัวไหล่ และนวดย้อนกลับขึ้นมาที่ต้นคออีกครั้ง ต่อมาเป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ หากจะเริ่มจากซ้าย เราจะใช้มือซ้ายยกขึ้นแตะที่บ่าขวา จากนั้นใช้มือขวาดันข้อศอกซ้ายเข้าหาตัวเอง ค่อยๆดันช้าๆ จนรู้สึกตึงที่หัวไหล่ด้านซ้าย นับ 1 ถึง 10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆคลายออกค่ะ สลับมายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านขวาค่ะ โดยใช้มือขวายกขึ้นแตะที่บ่าซ้าย จากนั้นใช้มือซ้ายดันข้อศอกเข้าหาตัวเอง ค่อยๆดันช้าๆ จนรู้สึกตึงที่หัวไหล่ด้านขวาค่ะ นับ 1 ถึง 10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆคลายออกค่ะ ท้ายสุดเป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่เช่นเดียวกันค่ะ หากเริ่มจากด้านซ้าย เราจะพับข้อศอกซ้ายขึ้น โดยที่มือจะแตะอยู่ที่บ่าหลัง ให้ท่อนแขนแนบกับข้างศีรษะมากที่สุด จากนั้นใช้มือขวาดึงที่ข้อศอกด้านซ้าย ผ่านหลังศีรษะเบาๆ จนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านซ้าย นับ 1 ถึง 10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และค่อยๆคลายออกค่ะ ค่ะ สลับมายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านขวา โดยเราจะพับข้อศอกขวาขึ้น โดยที่มือจะแตะอยู่ที่บ่าหลัง ให้ท่อนแขนแนบกับข้างศีรษะมากที่สุด จากนั้นใช้มือซ้ายดึงที่ข้อศอกด้านขวา ผ่านหลังศีรษะเบาๆ จนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านขวา นับ 1 ถึง 10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และค่อยๆคลายออกค่ะ ค่ะ เป็นอันจบวิธีการนวดบ่าและไหล่ด้วยตนเองเพียงเท่านี้ค่ะ